สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ในสวนหลังบ้านกันอีกแล้วจ้า วันนี้พามาอยู่กับดอกอัญชันสีม่วงค่ะ ตรงปกเลยนะ เรามาดูประโยชน์ของดอกอัญชัน แล้วก็จะพามากินดอกอัญชันสดก็กินได้นะคะ เดี๋ยวมาดูเนาะว่าเราจะไปทำอะไรกินนะคะ แล้วก็เพื่อสุขภาพตรงไหนบ้างนะคะ ไป เราไปเก็บกันก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ เก็บสัก 20 ดอกนะคะ แล้วก็จะเอาไปทำน้ำอัญชันสัก 10 ดอก อีก 10 ดอกเราก็จะเก็บไว้หมักผมนะคะ ไม่ได้นับเลยค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ แต่ว่าดอกเขาขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ขึ้นง่าย ต้นก็ดูแลง่ายด้วยนะคะ ค่ะ พอแล้วค่ะ ไปค่ะ เราไปทำเมนูกันนะคะ มาค่ะ หม้อค่ะ เปิดฝาหม้อ ใส่น้ำสะอาดเข้าไปค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ น้ำค้างจะใส่ขวดหนึ่งเลยนะ เปิดแก๊สค่ะ ไฟแรงกลางได้หมดนะคะ ดอกอัญชันล้างแล้วนะคะ สอง ห้า แปด เก้า 10 นี่ค่ะ ต้มแป๊บเดียวพอนะคะ เพราะว่าเราแช่กับน้ำอุ่นเขาก็สุกแล้ว สีเขาก็ออกแล้วค่ะเนาะ พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ส่วนดอกเนี่ยก็กินได้นะคะ เดี๋ยวปิดแก๊ส เทใส่แก้วเลยค่ะ ถาดเราไม่เป็นใจเลยเนี่ย โอเคค่ะ รอให้อุ่นแล้วก็กินได้เลยนะคะ อันนี้ของพ่อบ้าน ได้สองแก้วพอดีเลย เห็นไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกินกัน อันนี้ของพ่อบ้าน อันนี้ของน้ำค้างค่ะ เดี๋ยวไปกินในสวนเนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ กับน้ำอัญชัน แล้วก็ใต้ต้นมะละกอ เห็นไหมคะทุกคนเนาะ นำเสนอต้นมะละกอนะคะ ก็เลยเอียงๆนะ มุมๆนะ เนาะ เราก็มากินน้ำอัญชัน นี่คือดอกสดนะคะ เห็นไหมคะ เนาะ กินได้ค่ะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงสายตา สำหรับเราชาว YouTube นะคะ ที่ใช้สายตากับแสงสีฟ้าเยอะๆ จำเป็นจะต้องกินเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าตาเราจะสว่างขึ้น น้ำค้างก็มีสายตาสั้นแล้วก็เอียงด้วยนะคะ ไม่ได้แก้นะคะ แต่ช่วยลดนะคะ ทำให้สายตาเรายืดอายุสายตาเราไปได้อีกนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ดีมากๆ ลดความดันนะคะ เนาะ ใครที่เป็นความดันกินยาความดันก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ก็ทานได้ค่ะ แต่อย่าทานเยอะนะคะ ก็ลองไปศึกษาข้อมูลได้นะคะเนาะ แต่ที่แน่ๆคือดีมากนะคะ ใช้หมักผมนะคะ ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ ดีมากๆค่ะ ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงนะคะ ช่วยให้หลอดเลือดไม่อุดตันนะคะเนาะ เส้นเลือดไม่เปราะนะคะ ดีมากๆค่ะสำหรับน้ำอัญชันนำเสนอเลยนะคะเนาะ เราไปเริ่มกินกันเลยค่ะ มีดอกที่เราต้มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะลอยอยู่ เห็นไหม นี่ค่ะ กินอุ่นๆสบายท้องค่ะ และดีต่อสุขภาพด้วยเนาะ กินใต้ต้นมะยมในสวนเล็กๆของน้ำค้างนะคะ ที่พามาเก็บไปทำอาหารนั่นแหละค่ะ ทำผักเนาะ ทำกับข้าวนะคะ มาเก็บผักในสวนนี่แหละนะคะ วิธีต้มก็คือมีน้ำเปล่ากับดอกอัญชันแค่นั้นนะคะ 5 ดอก 10 ดอกก็ได้เนาะ 10 ดอกค่ะ คลิปนี้ก็นำประโยชน์ดีๆมาบอกท่านผู้ชมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์เนาะ ใครยังไม่ได้กดติดตามมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ